รู้เท่าทันกลโกง เล่ห์เหลี่ยมของมิจฉาชีพ ในช่วง ตำรวจไซเบอร์เตือนภัย
ตำรวจไซเบอร์เตือนภัย พันตำรวจตรีพากฤต กฤตยพงศ์นะคะ หรือว่าสารวัตรเติร์กค่ะ รองโฆษกกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสอง สวัสดีสารวัตรเติร์กค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ปุ้มครับ สวัสดีท่านผู้ฟัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด ทุกท่านนะครับผม เจอกันอีกแล้วในทุกวันพุธนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
ครับผม
ทราบว่าตอนนี้สารวัตรกำลังเดินทางด้วยไปไหนเอ่ย
ครับ เอาพอดีมีไปบรรยายอ่าเตือนภัยให้ความรู้ครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับผม
อ๋อ ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้ก็อ่าอยู่บนรถครับ อยู่ในระหว่างการเดินทางครับ เดี๋ยวจะขึ้นเครื่องแล้วครับ
อ๋อ อ๋อไป
ครับผม
อืม กำลังเดินทางไปขึ้นเครื่องนะคะ
ครับ
เนี่ย ภารกิจรอบตัว แต่ก็ยังสละเวลามาให้ความรู้กับเราเนาะ
ยินดีครับ ยินดีมากๆเลยครับ
น่ารักมากๆ วันนี้จะเตือนภัยเรื่อง
ครับผม อ่า วันนี้สำหรับวันนี้นะครับ ที่เราอยากจะมาอ่าบอกนะครับ กับพี่น้องประชาชนที่กำลังฟังทางวิทยุนะครับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ในทุกช่องทางนะฮะ
ค่ะ
จริงต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตอนนี้ในสิ่งที่เข้ามาเนี่ยนะครับ ที่กำลังเปลี่ยนแปลงเนี่ย คือ เอ ไอ ครับพี่ปุ้ม
อืม ค่ะ
อ่าเราคือตอนนี้เราปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับ ว่า เอ ไอ เนี่ยนะครับ มีส่วนสำคัญมากนะครับ ในการใช้ชีวิตของเรานะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยในในยุคที่เป็นปัญญาประดิษฐ์เนี่ยหรือที่เราเรียกว่า เอ ไอ อ่ะนะครับ เข้ามามีบทบาทในชีวิตของเราเนี่ยมันมากขึ้นเนี่ยนะฮะตั้งแต่การทำงานการเดินทางไปจนถึงความบันเทิงนะครับ
อืมค่ะ
เอ ไอ เนี่ยมันก็ได้มอบความสะดวกสบาย แล้วก็เปิดโอกาสใหม่ๆ ให้กับเราอย่างมากมายเลยใช่ไหมฮะไม่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะทำอะไรเราก็อาจจะใช้
ค่ะ
ChatGPT ละ
อืม
ถาม ChatGPT อะไรเงี้ยเป็นเรื่องอ่าโลกโลกาภิวัตน์ที่มันเปลี่ยนไปเห็นได้ชัดนะฮะแต่ในอีกด้านหนึ่งถูกต้องพี่ปุ้มแต่ในอีกด้านหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม เป็นเรื่องปกติไปแล้วนะคะ
มันก็เป็นเหรียญสองด้านนะครับ
อาค่ะ
คือ เอ ไอ เนี่ยก็ได้ถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือสำหรับอาชญากรทางโลกออนไลน์ด้วยนะครับ หรือที่ว่าอาชญากรรมไซเบอร์
อืม
เพื่อยกระดับการหลอกลวงให้มันดูแนบเนียนและอันตรายยิ่งขึ้นนะฮะวันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกกันครับว่าคนร้ายเนี่ยมันใช้พวก
ค่ะ ค่ะ
เอ ไอ เนี่ยมาใช้ในการหลอกลวงเราได้อย่างไร
อาได้เลย
และเราจะสังเกตและป้องกันตัวเองได้อย่างไร
ค่ะ
เพื่อให้เราเนี่ยสามารถปรับตัวและใช้ชีวิตบนโลกดิจิทัลได้อย่างปลอดภัยนะครับผม
อืม ค่ะ ดีค่ะ
อ่ะมันต้องมีคำถามนี้ก่อนก่อนที่เราจะเริ่มนะครับพี่ปุ้มต้องถามว่าทำไม
ค่ะ
เอ ไอ ทำให้อาชญากรรมไซเบอร์น่ากลัวขึ้นนะฮะ
เออ
ก่อนอื่นเราเราต้องเข้าใจกันก่อนว่าทำไม เอ ไอ ถึงเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังสำหรับมิจฉาชีพนะครับ
อือฮึ
ผมขออนุญาตแบ่งออกมาเป็นอ่าสามแบบหลักๆ
ค่ะ
อย่างแรกเลยพี่ปุ้มความสมจริง
อือ ๆ
เอ ไอ เนี่ยสามารถสร้างข้อความนะครับรูปภาพหรือแม้กระทั่งเสียงและวิดีโอเนี่ยที่มันสมจริงได้ ซึ่งตอนนี้ความสมจริงเนี่ยมันอาจจะยังอยู่ในช่วง period ที่เป็น period แรก
ค่ะ
แต่ในอนาคตครับ เอ ไอ จะสมจริงมากยิ่งขึ้น
อาใช่
ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอเป็นรูปภาพ หรือเป็นข้อความการพูดเนี่ยเราจะแยกไม่ออกเลยนะฮะมันจะเป็นในลักษณะที่ ดูเนียนยิ่งขึ้น อันนี้อยากให้ท่านผู้ฟังเนี่ย รองรับนะครับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็อันที่สองครับคือการโจมตีเฉพาะบุคคลนะฮะ เอ ไอ เนี่ยสามารถนะครับรวบรวมข้อมูลของเราเนี่ยจากโซเชียลมีเดียเพื่อสร้างเรื่องราวหลอกลวงที่เจาะจงมาที่เราได้โดยเฉพาะนะครับ
อือฮึ
ทำให้เราหลงเชื่อได้อย่างง่ายขึ้น เราจะสังเกตนะครับพี่ปุ้มเดี๋ยวจริงๆอ่ะการทำ
ค่ะ
เอ ไอ อ่ะไม่ยากนะผมเอาเพจของ อ่า เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง เนี่ยมาแล้วก็มาวิเคราะห์เพจเนี่ย
อะฮะ
เอ ไอ มันก็จะวิเคราะห์ให้ละว่าเพจนี้มีการเติบโตยังไงมีการเข้าถึงยังไง
อือๆ อืม
อันนี้มันเลยทำให้มิจฉาชีพเนี่ยสามารถนะครับที่จะที่จะทำ
ทำเพจปลอม
รูปแบบ
อา
อ่าทำรูปแบบแบบนี้ได้นะครับอันนี้ก็ก็ต้องต้องต้องอ่าบอกพี่น้องประชาชนเอาไว้แล้วก็อีกอันนึงครับก็คือการอ่า
ค่ะ
scale and speed นะครับก็คือขนาดและความเร็ว
อือ ๆ
เอ ไอ เนี่ยสามารถสร้างอีเมลหลอกลวงหรือข้อความโจมตีได้เป็นล้านๆฉบับในเวลาอันสั้นครับและยังส่งไปยังเป้าหมายจำนวนมากได้พร้อมกัน
อื้อฮือ
หรือที่เราจะเรียกอันเนี้ยนะครับเราจะเรียกว่า phishing ผมเคยพูดไปแล้วนะว่า phishing มันคืออะไร
ค่ะ
ขออนุญาตพูดสั้นๆ phishing เนี่ยมันคือการส่งข้อความนะให้กับท่านผู้ฟังนะฮะแล้วอาจจะให้ท่านผู้ฟังเนี่ยเชื่อหรือหลอกให้ท่านผู้ฟังเนี่ยกดคลิกเข้าไปนะฮะ
อะฮะ
อันนี้เป็นลักษณะของ phishing แต่ทีนี้ครับตอนนี้มันเข้าสู่ในเรื่องของ เอ ไอ Powered Phishing and Spear Phishing แล้วนะครับ
อืม
Spear Phishing เนี่ยผมจะเรียกคำนี้ว่า Phishing อัจฉริยะนะครับคือเป็นการหลอกลวงแบบ
ค่ะ
Phishing มันคือการส่งอีเมลหรือข้อความปลอมเนี่ยเพื่อหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวเนี่ยนะฮะแต่เมื่อมี เอ ไอ เนี่ยเข้ามาช่วยนะครับมันจะกลายเป็น Spear Phishing ครับ
อือฮึ
หรือ Phishing ที่แบบเจาะจงที่อันตรายมากกว่าเดิมนะฮะ
ค่ะ
อ่ะมันทำยังไงยังไงต้องอย่างนี้ครับคือพวกนี้ เอ ไอ เนี่ยมันจะเรียนรู้สไตล์การเขียนของเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานหรือคนในครอบครัวของท่านผู้ฟังได้นะครับ
อืม ค่ะ
จากนั้นเนี่ยมันอาจจะสร้างอีเมลปลอมที่มีเนื้อหาและลีลาการเขียนเหมือนกับตัวจริงเป๊ะๆเลย
อืม
ไม่มีคำสะกดผิดหรือไวยากรณ์แปลกๆอีกต่อไปนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างสมมติว่าท่านผู้ฟังเนี่ยอาจจะได้รับอีเมลจากเจ้านายที่ใช้ เอ ไอ สร้างขึ้นนะครับ
ค่ะ
บอกว่ากำลังติดประชุมด่วนแต่ต้องการให้ท่านผู้ฟังเนี่ยโอนเงินไปให้ลูกค้า
อ๋อ
เจ้าหนึ่งทันทีอ่าพร้อมพร้อมแนบเลขบัญชีมาให้นะฮะ
เออ ๆ ๆ ๆ ค่ะ
เนื้อหาอีเมลเนี่ยมันดูน่าเชื่อถือมากจนบางทีเนี่ยเราอาจจะเผลอว่าเฮ้ยมันมันมันใช่นะฮะอ่าทีนี้ครับอ่าแน่นอนว่าอันนี้เป็นเป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งที่ผมยกมาให้นะครับด้วยเวลาที่มีมีจำกัดนะฮะ
อืม ค่ะ อะฮะ
ก็ทริคในการสังเกตจากตัวอย่างที่ผมอธิบายไปนะอย่างแรกเลยคือการตรวจสอบอีเมลนะครับผู้ส่งสารอย่างละเอียดเลยไม่ใช่แค่ดูแค่ชื่อนะครับแต่ดูที่อยู่อีเมลแบบเต็มๆว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็พวกนี้ครับมันก็จะมีการอาจจะต้องเราเราอาจต้องสร้างเงื่อนไขนอกช่องทางนะครับ หากมีการขอให้ทำธุรกรรมทางการเงิน หรือเรื่องสำคัญเนี่ยให้โทรศัพท์กลับไปยืนยันที่เบอร์โทรที่เรารู้อยู่อยู่แล้วเสมอ
อาค่ะ
แล้วก็อย่าโทรกลับไปในอีเมลที่เขาส่งให้นะครับผม
ค่ะ
แล้วจากนั้นครับก็ให้มองหาสัญญาณของความกดดันครับ คืออีเมลที่มันเร่งรัดผิดปกติ หรือสร้างความกลัวเนี่ย
อืม
มันมักจะเป็นสัญญาณอันตรายนะฮะ
ค่ะ
อ่ะอันนี้ของเรื่องของ spear phishing นะครับ และอีกแบบหนึ่งครับก็คือการ deep fake voice and voice scam
อะฮะ
นะครับ คือถ้าเราจะเปรียบเทียบนะเราผมก็เคยอธิบายไปแล้วว่า deep fake ก็คือการที่เอาหน้าของใครสักคนหนึ่งเนี่ยมาสวมรอยใช่ไหมครับ
ค่ะ
คนร้ายครับอาจจะใช้ เอ ไอ ในการเรียนรู้เสียงและใบหน้าของเรา หรือคนใกล้ชิดจากวิดีโอสั้นๆ ในโซเชียลมีเดียนะครับ
อืม ค่ะ
เพื่อสร้างเสียงปลอมวิดีโอคอลปลอม หรือที่เราจะเรียกว่า deepfake ทีนี้ครับท่านผู้ฟังครับมันทำงานยังไงนะฮะมิจฉาชีพเนี่ยอาจจะใช้พวก เอ ไอ โคลนเสียงลูกของคุณเนี่ยแล้วโทรมาหาคุณด้วยน้ำเสียงที่เหมือนจริง บอกว่ากำลังเดือดร้อนต้องการเงินด่วนหรืออาจจะทำเป็นวิดีโอคอลวิดีโอคอลสั้นๆครับ
อืม ค่ะ
เห็นใบหน้าของเราประมาณนี้ว่าเรากำลังตกอยู่ในอันตรายนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลักษณะที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์อาจจะใช้นะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้วิธีสังเกตครับ ให้เราตั้งสติก่อนนะฮะแล้วก็วางสาย หากได้รับสายหรือวิดีโอคอลลักษณะนี้ให้วางสายทันทีเลยนะฮะ
ค่ะ
และให้ลองโทรกลับไปหาบุคคลนั้นโดยตรงด้วยเบอร์โทรศัพท์ที่เราบันทึกไว้เอง อันนี้สำคัญนะครับผม
อืม
อันนี้จะเป็นวิธีป้องกันที่ดีที่สุดนะครับผม
ค่ะ อา
อ่าแล้วก็อันที่แบบที่สามครับก็คือการสร้างเนื้อหาปลอมแปลง หรือที่เราจะเรียกว่า เอ ไอ generated fake content นะฮะ
ค่ะ
คืออันเนี้ยมันจะเป็นในเรื่องของอ่า เอ ไอ เนี่ยมันสามารถที่จะสร้างบทบทความบทบทความข่าวปลอม หรือวิว
อืม
สินค้าปลอมต่างๆ หรือแม้แต่กระทั่งโซเชียลมีเดียปลอมๆเนี่ยขึ้นมาเป็นร้อยเป็นพันบัญชีนะครับ เพื่อ
ค่ะ
สร้างกระแสหรือหลอกลวงในวงกว้างได้วงกว้างได้นะครับผม
อา
คือการสร้างข่าวปลอมว่าธนาคารแห่งหนึ่งกำลังจะล้มละลายเพื่อสร้างความโกลาหลหรือสร้างรีวิวห้าดาวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือแม้แต่นะครับในเรื่องของการใช้ romance scam
อืม
อ่าที่อาจจะไปหลอกคุยกับคนแล้วปลอมแปลงหน้าเป็นคนคนนู้นคนนี้ที่ดูสวยดูหล่อหรือดูอะไรอย่างนี้แล้วก็อาจจะแอบให้เราเปิดกล้องจากนั้นก็จะ
อืมค่ะ
แบล็กเมย์เรา อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลักษณะของการที่จะสามารถใช้พวก เอ ไอ ได้นะครับผม
อืม
อ่าทีนี้อยากให้ผู้ผู้ฟังทุกท่านนะครับ มีการคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ หรือใช้หลักเอะเอาไว้ก่อนกับข้อมูลที่มันดูดีเกินจริงนะฮะเพราะพวกนี้มันจะสร้างอารมณ์
ค่ะ
มันจะหลอกคนหลอกคนด้วยด้วยอารมณ์นะครับผมอ่าเมื่อเมื่อรู้รู้ทันรูปแบบการหลอกลวงแล้วเนี่ยนะครับ
อะฮะ
เราก็จะสามารถจะปรับตัวได้นะครับ อย่างเช่นเรื่องการตั้งสติเนี่ยมันคือการเกราะป้องกันที่ดีที่สุด หรือการสร้างรหัสผ่านต่างๆนะครับผมแล้วก็การจำกัดข้อมูลส่วนตัวบนโลกออนไลน์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ยิ่งเราโพสต์ข้อมูลส่วนตัวน้อยเท่าไหร่ เอไอ ของมิจฉาชีพเนี่ยก็จะมีข้อมูลไปเรียนรู้น้อยลงเท่านั้น
อืม
คือผมอยากจะบอกว่าในการเล่นโซเชียลนะครับของของของทุกคนน่ะผมอยากให้
ค่ะ
ไม่อยากให้ลงอะไรที่มันเป็นความจริงมากเกินไป
อ่าอ่าค่ะ
อ่า เป็นความจริงมากเกินไป อันเนี้ย
อืม
มันเป็นมันเป็นความเสี่ยงนะครับมันเป็นความเสี่ยงที่มันจะจะเกิดขึ้นกับกับตัวเรานะครับผม
ค่ะ อืมบางคนบอกหมดนะวันเดือนปีเกิดตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนชอบกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยบอกหมดเออมันก็ยิ่งอันตรายเนาะ
อ่า ใช่ ถูกต้องครับพี่ปุ้มครับปกติพี่ปุ้มนี่ใช้
อืม
AI ไปไปในทางไหนบ้างนะตอนนี้
พี่ปุ้มส่วนใหญ่จะใช้เอ่อ ChatGPT อันนี้จะใช้ค่อนข้างบ่อยในการเขียนงานอะไรเงี้ยบางทีพี่ปุ้มก็ยังเอ๊ะเหมือนกันนะสารวัตรอย่างเช่นบางทีเนี่ยเราใช้ทุกวันแรกๆที่เราใช้เนี่ย
อืมครับ ครับครับ อืม ครับ
เราจะเราจะค่อนข้างมีคำสั่งให้เขาเยอะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยแค่เราจั่วหัวให้เขาเขียนอะไรให้เนี่ยมันมาสไตล์เราเป๊ะเลยนะ
อืม อ่า เพราะว่าเขาเรียนรู้จากสิ่งที่เราเคยถามเขาไว้เก็บข้อมูลไว้ตลอดเวลาครับพี่ปุ้ม
อ่าคือสไตล์เราเลยอ่ะเราแทบจะไม่ต้องมา
อ่า
rewrite ใหม่เลยอ่ะแบบโอ้โหเป๊ะเลย
ใช่
แล้วอย่างนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเอาพี่ปุ้มเนี่ยไปทำอะไรได้บ้างไหมอ่ะ
ก็อย่างที่ผมบอกครับพี่ปุ้มว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยต้องต้องต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าเกิดว่าเราอ่า เอ ไอ เนี่ยมันเป็นเหมือนการแชร์ข้อมูล อันนี้คือผมผมผมพูดเป็นกว้างๆนะแต่ผมผมขออนุญาตไม่ไม่ไม่เจาะลึกนะครับ
ค่ะ
ก็คือ
อ่าอ่า
หมายความว่าสิ่งที่ผมบอก เอ ไอ ไปนะครับ เอ ไอ เนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันที่จะแชร์นะครับ แชร์แชร์สิ่งต่างๆ จากจากที่เราเคยสอนมันที่เราเคยบอกมันที่เราถามมันเนี่ย
ค่ะ อืมอืมอืมค่ะ
นะฮะ อาจจะแชร์ให้คนอื่นบางทีคนอื่นอาจจะอาจจะถามในประเด็นที่เป็นเราอย่างเงี้ย
ค่ะ
สิ่งที่เราเคยถามเกี่ยวกับตัวเราอ่ะมันอาจจะเด้งขึ้นมาได้มันจะเด้งขึ้นมา
เออ อ่าค่ะ
นะฮะ อ่า อันนี้อันนี้ก็เลยก็เลยอยาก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 ฝากท่านท่านผู้ฟังเอาไว้นะครับ
ค่ะ
ใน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 เรื่องนี้ว่า เอ ไอ ครับ คือถ้าถามอะไรเกี่ยวกับตัวเราหรือบอกอะไรกับตัวเราหรือปรึกษาอะไรกับเราเนี่ยผมไม่แนะนำให้ทำนะฮะต้องต้องพูดอย่างนี้เลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะหาข้อมูลโดยโดยทั่วไป
อืม อืม ค่ะ
อันนี้มันมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ตัวช่วยที่ดีมากๆนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันคือการ การอ่า เชื่อมโยงกับบางสิ่งหรือเป็นเป็น Google ขนาดใหญ่
อ่าอ่าค่ะ
นะครับเป็น Google ขนาดใหญ่ที่จะทำให้เราเนี่ย
ค่ะ
อ่าได้ข้อมูลในสิ่งที่มันมีการวิเคราะห์เอาไว้แล้วนะครับ
อืม อืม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 
ประโยชน์ของมันมีครับพี่ปุ้มครับ แล้วตอนนี้ตำรวจไซเบอร์ของเราก็
ค่ะ
อ่าท่านผู้บัญชาการนะครับ ท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ค่ะ
ท่านก็เล็งเห็นความสำคัญกับอ่าวิวัฒนาการของ เอ ไอ ที่เปลี่ยนไปนะครับตำรวจไซเบอร์ก็อ่าได้มีการหารือนะครับกับทาง
ค่ะ
ChatGPT นะครับ เพื่อเตรียมนำ
ค่ะ
เอ ไอ เนี่ยช่วยงานด้านข้อมูลเพื่อเพิ่มความรวดเร็วในกระบวนการปราบโจรออนไลน์ด้วยนะครับ
อ๋อค่ะอืมอืม
ใช่ครับ
เราก็ใช้ตรงนี้กลับไปปราบมันเหมือนเดิมได้อยู่ใช่ไหมอืม
อ่า ใช่ ถูกต้องครับ
เออแต่บางทีทุกวันนี้พี่ปุ้มรู้สึกกลัวแล้วนะกลัวแล้วคือแบบว่า
ครับ
คือมันมันเขียนเหมือนเรามันแบบมันมันใช่เราเลยเงี้ยจนมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะทำอะไรเราได้บ้างไหม
อืม
<laughs> เนี่ยชักกลัว
อ๋อ คือ คือหลักๆอะครับพี่ปุ้มอย่างที่ผมบอกว่าถ้าตัวเราทำอะไรอะมันก็คง มันก็อย่างน้อยพวกนี้เขาอำนวยความสะดวกได้โอเคนะครับ และอย่างบางอย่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 าง
อืม
ChatGPT หรืออย่าง เอ ไอ ตามค่ายดังๆ ต้องต้องค่ายดังๆนะ
อา ค่ะ
ค่ายที่ได้รับการยอมรับก็จะจะจะไม่เขาก็จะไม่วิเคราะห์เนื้อหาที่ที่เป็นเรื่องผิดศีลธรรมนะฮะถ้าถ้าเราถ้าเราลองสังเกตดูดี
อืม ค่ะ
ลองลองลองแบบให้ทำเป็น บอกช่วย generate เอาหน้าคนนี้มาใส่ภาพโป๊ให้หน่อยเขาก็จะไม่ทำใช่ไหมครับเขาจะบอกเขาจะขึ้นมาว่ามันคือการละเมิดนะครับ
อ๋อค่ะ
เป็นการละเมิด
อ๋ออือ
อ่า แต่
ๆ ๆ ๆ ๆ
แต่อย่างนี้ครับพี่ปุ้ม
ค่ะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า เอ ไอ ที่เป็น เอ ไอ จากพวกอ่าพวก porn content นะครับ
ค่ะ
พวกที่เป็นเว็บโป๊เนี่ยมันก็มีนะครับ เอ ไอ ที่ที่เป็นเหมือน เอ ไอ นอกกระแส
อะฮะ
ที่จะเป็นในในเว็บของสื่อลามกอนาจารก็จะมีในเรื่องของการอ่าเสียตังค์เราจ่ายตังค์ไปแล้วก็สามารถจะเอาหน้าของอ่าบุคคลเนี่ยเอามาสวมเป็นเข้ากับวิดีโอโป๊หรือถอดเสื้อผ้าเอาเอารูปไป
อา อืม
gen แล้วก็ถอดเสื้อผ้าให้เลยอะไรเงี้ยอันนี้มันก็มีนะครับมันก็มีนะครับอ่าทีนี้ครับท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากการประชุมนะฮะท่านก็เปิดเผยว่าเออ เอ ไอ เนี่ยมันมัน เอ ไอ เนี่ยที่เราทำการที่จะเอา ChatGPT เนี่ยนะครับเข้ามาหาหารือเนี่ยเพื่อที่จะสนับสนุนงานตำรวจเนี่ยคือ เอ ไอ เนี่ยไม่ได้มาแทนที่ตำรวจครับ แต่จะเข้ามาเป็นผู้ช่วยสำคัญที่ทำงานด้านการสืบสวนสอบสวน
ค่ะ
และงานบริการประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ แล้วก็จะช่วยลดภาระงานซ้ำซ้อน
อืม
และเพิ่มความรวดเร็วในงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการข้อมูลและเอกสารนะครับ รวมทั้งการเข้าถึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคดีนวัตกรรม
ค่ะ
เอ ไอ เนี่ย คือมันเลยไม่ใช่แค่เทคโนโลยีล้ำยุคครับพี่ปุ้ม
อา
แต่ว่ามันเป็นหนึ่งในกลไกที่สำคัญในการที่จะช่วยให้ตำรวจเนี่ยทำงานเชิงรุกและมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับ อันนี้ท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณท่านได้กล่าวเอาไว้ในเรื่องของ อ่า เอ ไอ กับการทำงานของตำรวจครับ
อืม เพราะฉะนั้นน่ะว่าเราใช้เขาในทางที่ ที่มีประโยชน์ มันก็มีประโยชน์มากจริง ๆ นะ เพราะเดี๋ยวนี้เราสังเกตว่าเรา
ครับ
เราจะ search Google เนี่ยน้อยลง จะใช้ ChatGPT มากขึ้น
ใช่
เพราะมันสะดวกมากกว่ากันเยอะเลย
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ปุ้ม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สารวัตรมีอะไรจะทิ้งท้ายฝากไว้ไหมเอ่ย?
ครับ ครับก็อยากฝากให้ทุกท่านนะครับ ใช้ เทคโนโลยีนะครับ อย่างมีสติในในในทุกๆด้านในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับอาจจะไม่ใช่เฉพาะ
ค่ะ
เอ ไอ แต่ว่าเป็นเรื่องของการที่เราอยู่ในโลกออนไลน์นะครับ เราก็ขอให้มีสติแล้วก็ เช็คก่อนแชร์ทุกครั้งนะครับ
ค่ะ แล้วก็ติดตามเราด้วยเนาะ ทุก ๆ วันพุธแบบนี้นะคะ ดูแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้คนอื่นด้วย
ครับผม
ขอบคุณมาก ๆ เลยสารวัตรนะคะ งานเยอะแยะมากมายแต่ก็ยังสละเวลามา
ครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
<laughs> ยินดีครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ พันตำรวจตรีภากิจ กฤตยพงศ์นะคะ สารวัตรเติร์กค่ะ รองโฆษกกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สอง มันเป็นเรื่องที่มีประโยชน์มากเลยคุณผู้ฟังนะคะ เรื่องของ การหลอกลวงอะไรเงี้ยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอ ไอ เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนี้มันมันล้ำไปเยอะทุกวันนี้บางทีเนี่ยภาพที่ใช้ เอ ไอ เนี่ยมาปลอมเป็นเราอะไรบางเราเรายังเอ๊ะเอ๊ะได้เนาะเฮ้ย ปากมันไม่ตรงหน้าเบี้ยวกระพริบตาแปลกๆอะไรเงี้ยแต่เชื่อเถอะว่ามันจะมีการพัฒนาล้ำยุคไปเรื่อยๆมันก็จะยิ่งน่ากลัวไปเรื่อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยติดตามเราแล้วก็อย่าลืมนะฮะดูแล้วฟังแล้วเนี่ยแชร์ให้คนอื่นด้วยกับช่วงของตำรวจไซเบอร์เตือนภัยเจอกันทุกวันพุธค่ะ
รู้เท่าทันกลโกง เล่ห์เหลี่ยมของมิจฉาชีพในช่วง ตำรวจไซเบอร์เตือนภัย